วันที่ 6 เมษายน 2325 เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว ในปีพ.ศ. 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าให้หล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสี่พระองค์ ได้แก่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลก มหาราช พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า นภาลัย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อให้พระมหากษัตริย์องค์ต่อมา พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการ และประชาชน ได้ถวายบังคม ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เป็นธรรมเนียมปีละครั้ง ต่อมาในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้ย้ายพระบรมรูปมาไว้ณปราสาทพระเทพบิดร ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พร้อมกับพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 จนกระทั่งในเดือนเมษายน 2461 การซ่อมแซม ก่อสร้าง และประดิษฐาน พระบรมรูปทั้ง5รัชกาล จึงสำเร็จลุล่วง และได้มีพระบรมราชโองการ ประกาศตั้งพระราชพิธี ถวายบังคมพระบรมรูปในวันที่ 6 เมษายนปีนั้น และต่อมาโปรดให้เรียกวันที่ 6 เมษายนว่าวันจักรี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริที่จะระลึกถึงความเดิมว่า ราชอาณาจักรไทยได้กลับเป็นอิสรภาพขึ้น ดังโบราณกาล ด้วยพระบรมเดชานุภาพของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลก มหาราช ปฐมบรมกษัตริย์ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ และดำรงความเป็นอิสรภาพต่อมา ด้วยพระบรมราโชบาย แห่งสมเด็จพระมหากษัตริย์ธิราชเจ้า ที่ได้สืบสนองพระองค์ ประกอบด้วยพระปรีชาญาณต่างๆ อันควรแก่สมัย ราชอาณาจักรไทย จึงดำรงความเป็นอิสรภาพสืบมา